สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับ วันนี้รายการ มิสเตอร์ พี เค Review ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็ขอพาทุกท่านมารีวิวสินค้าอีกแล้วนะครับ ครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูตัว Repeater นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Tenda นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแกะกันดูว่ามันเป็นอะไรนะครับ ลักษณะหีบห่อที่เราได้มานะครับ ก็จะเป็นถุงพลาสติก นะครับห่อหุ้มมานะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นคำว่า Tenda นี้นะครับ ครับโอเคครับ หลังจากที่เราแกะออกมาจากถุงแล้วนะครับ ตัวที่เราได้ก็จะเป็นตัว Tenda Wireless เอ็น สามร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับมีกำลังส่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec นะครับ สูงสุดนะ นี่ครับ ก็จะมีตัวนี้แล้วก็ Easy Setup นะครับ ก็คือเป็นการ Setup อย่างง่ายๆ นั่นแหละนะครับ เหมือนกับที่เราเคย ทำทั่วๆไปนะครับ ส่วนในเรื่องของ Package Control Content นะครับ ตัวนี้จะเป็น Extender เอ็กซ์ วัน นะครับ Quick Installation นะครับ Guide เอ็กซ์ วัน นะครับ แล้วก็ จี พี แอล นะครับ ตัวนี้ก็คูณหนึ่งนะครับ หรือว่า เอ็กซ์ วัน นั่นเองนะครับ โมเดลก็คือ เอ เก้า นะครับ ส่วน Wireless ก็คือ เอ็น สามร้อย นั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ส่วนมากก็จะมีผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็ด้านหลังของกล่องเนี่ย เขาจะบอกว่าตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ช่วยให้กระจายสัญญาณในในเรื่องของอินเทอร์เน็ตของบ้านเราให้มันครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับ สมมุติว่าเราเตอร์เราอยู่ชั้นล่างนะครับ เราเอามาเสียบไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ดึงสัญญาณจากชั้นล่างขึ้นมาปล่อยที่ด้านบนได้นะครับ หรือเราเตอร์เราอยู่ด้านบนนะครับ เราจะขึ้นไปชั้นสอง เอ้ยเราเตอร์เราอยู่ชั้นสองนะครับ เราจะปล่อยไปที่ชั้นสาม หรือว่าห้องใต้หลังคา หรือว่าจะปล่อยมาที่ ชั้นชั้นหนึ่งนะครับ ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปติดตั้งที่ตรงไหนนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็น repeater ที่เอาไว้ใช้ในเรื่องของการช่วยกระจายสัญญาณให้ครอบคลุมในบ้านมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเราไปแกะในกล่องดูพร้อมกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะเขาก็ รู้สึกว่าเขาจะ ป้องกันนะครับ การเปิดนะครับของลูกค้า เดี๋ยวเราต้องใช้อุปกรณ์ช่วยในการเปิดนะฮะ อาจจะใช้อันนี้แล้วกัน นี่นะครับ วันนี้เรามารีวิวกันก่อนนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานก็เดี๋ยวเราจะเอาไปอีก อี พี หนึ่งแล้วกันนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ วิธีการตั้งค่า วิธีการ เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตบ้านอะไรเงี้ยนะครับ จะต้องทำยังไงนะ อ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่เราแกะกล่องออกมานะครับ เราก็จะได้เจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้เป็นอ่า Wireless เอ็น สามสิบ นะครับ ในโมเดลของ เอ็น เก้าร้อย นะครับ เอ เก้า ไม่ใช่ เอ เก้าร้อย นะครับ เอ เก้า คือพวกนี้นะครับผมเคยรีวิวมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ในเรื่องของ Tenda เนี่ยนะครับ ก็จะมีในส่วนของอ่าตัวนั้นจะเป็น เอ็น สามร้อย แต่ว่าโมเดลน่าจะเป็น A เอ วัน นะครับ ไม่ใช่ เอ เก้า นะครับ เป็น เอ วัน เนาะ ลักษณะการติดตั้งก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ ตัวข้างหลังนะครับจะเขียนว่า Wireless เอ็น สามร้อย นะครับ Universal นะครับ Range Extender นะครับ โมเดล เอ เก้า แล้วก็วิธีการเชื่อมต่อนะครับ เป็น Tenda อี เอ็กซ์ ที นะครับ ก่อนที่เราจะไปเชื่อมต่อใส่กับอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ นี่ครับ ลักษณะสองเสานะครับ มีสองเสาแบบนี้นะครับ เราก็จะเอาไปเสียบไว้กับไฟบ้าน แล้วก็เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตของบ้านนะครับ ที่เป็นอินเทอร์เน็ตหลักนะครับ แล้วก็เอามาปล่อยในสัญญาณที่จุดที่มันอับสัญญาณนั่นเองนะครับ นี่อ่ะต่อไปนะครับ ตัวที่หนึ่งต่อมาอยู่ในกล่องนะครับ ก็จะมีในส่วนของคู่มือนะครับ หรือว่า Quick Installation Guide นะครับ ก็คือเป็นคู่มือในการทำงานของเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปผมจะพาทุกท่านไปดูใน อี พี ต่อๆไปนะครับ ก็นี่ครับ วิธีการใช้งานก็ไม่มีอะไรครับ ก็เสียบปลั๊กเข้า แล้วก็ค้นหาสัญญาณนะครับ เชื่อมต่อ เสร็จแล้วก็ตั้งค่า แล้วก็ค้นหาสัญญาณเอ่อเราเตอร์หลัก แล้วก็เชื่อมต่อเกาะสัญญาณ แล้วก็ปล่อยสัญญาณต่อนะไม่มีอะไรครับ ทางนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ ทางนี้เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกัน แต่มีรูปภาพให้ดูนะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของคู่มือเหมือนกัน แต่เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลยอ่ะสำหรับใครที่อ่านหนังสือภาษาอังกฤษออกหรือว่ายังไม่เคยใช้งานก็ขอให้ศึกษาข้อมูลไว้ก่อนนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไป ผมจะพาทุกท่านไปดูวิธีการตั้งค่า วิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็วิธีการเกาะสัญญาณกับตัวเราเตอร์หลักเนี่ยต้องทำยังไง เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะพาทุกท่านไปดู แต่วันนี้ผมพาทุกท่านมาแกะกล่องดูพร้อมกันนะครับ ว่าหลังจากที่เราสั่งซื้อเจ้าตัว ตัวเนี้ยนะครับ เพื่อไปเกาะสัญญาณแล้วนะครับ เราจะต้องใช้งานอะไรยังไงบ้างนะครับ ได้อะไรมาบ้าง แล้วก็ลักษณะของตัว repeater ตัวนี้มันเป็นยังไง ก็ขอพาทุกท่านมารีวิวไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรทมจาก พี เค House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.